ภาพมาแล้วค่ะ เสียงมาใช่ไหมคะ เตรียมนับถอยหลังไลฟ์นะคะ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับโอ้โหค่ายครั้งนี้นะครับพี่น้องเห็นอลังการแบบนี้นะครับวันนี้ผมจะพามาดูเบื้องหลังของงานค่ายปีนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาดูแบบ perfect มากๆขนาดนี้เนี่ยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับตามผมมาเลยนี่นะครับไปห้องนี้เลยนะสตูดิโอนะครับผมโอ้โห สตูดิโอใหญ่มากนะครับผมนึกว่าอยู่แบบไทยรัฐทีวี สวัสดีครับน้องเอียครับน้องมิวครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างกับงานค่ายครั้งนี้ที่ได้เป็นพิธีกรอ่ะ
งานค่ายครั้งนี้นี่พอมาเห็นเบื้องหลังจริง ๆ แล้วเนี่ยเรามาอยู่หน้างานเนี่ยสุดยอดมาก ถ้าอยากรู้ว่าสุดยอดยังไง กล้องเนี่ยแค่ชั้นนี้นี่ก็4ตัวไปแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก
รู้สึกว่าได้รับพระพรเห็นพี่น้องที่เป็นทีมงานเบื้องหลังรวมถึงทีมนมัสการทุกทีมเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบทุกคนตั้งใจมากๆเลยค่ะ
มีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าตอนที่เราเป็น MC มันมีความตื่นเต้นมากที่สุดมีไหม
เนื่องจากว่าเรามาก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะแล้วเราเห็นสคริปต์ที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนพร้อมกับ
แบบสดมากๆเลยนะที่พี่น้องเห็นดูกันเนี่ยถ้าไม่มืออาชีพจริงๆเนี่ยทำได้ยากมากนะ
มันเลียวมาก
กลัวพูดแบบพูดไม่ออกกลัวพูดแบบ dead air อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็พยายามอยู่ค่ะ
แต่จริงๆคือพูดนำผมไปเลย
สวัสดีครับพี่วาวครับผมสวัสดีแบบนางงามได้ไหมสวัสดีแบบนางงามสวยๆแนะนำตัวนิดนึงว่ามีใครบ้างที่ทำทีมโปรแกรมอยู่ตรงนี้บ้าง
ทีมโปรแกรมเราก็จะแบ่งเป็น3ส่วนหลัก ตรงนี้จะเป็น1ส่วนเนาะก็จะมีพี่วาว มี
น้องหนิงค่ะ
แซมครับ
แล้วก็มี
มีน็อตด้วยครับทำเรื่อยเปื่อยครับ
ก็ข้างบนเนี้จะเป็นส่วนของสตูดิโอเนาะซึ่งเราจะต้องตัดกันไปกันมาระหว่างสตูดิโอแล้วก็ในห้องประชุมใหญ่ซึ่งทีมโปรแกรมเราอ่ะในห้องประชุมใหญ่ก็จะมีอีก2ทีมหลัก ก็คือดูโปรแกรมดูเวทีกับดูส่วนที่เป็น media
อยากถามพี่บาวนิดนึงว่ามันมีเรื่องอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างที่เรากำลังทำงานกันอยู่อะ
คืออย่างวันแรกเราเนี้ยกำลังจะไลน์ละ5 นาทีเนาะพี่น็อตก็อยู่ในเหตุการณ์ว่ามีทั้งเสียงหายไฟดับ <laughs> ไม่ได้เครียดเนาะใช่ไหมหนิงไม่เครียด
ไม่เครียดค่ะไม่เครียด
พี่น็อตเครียดไหมเราไม่เครียดเนาะ
น้องแวร์ครับผมหน่อยทักทายหน่อยครับนี่นะครับเบื้องสวัสดีโอ้โหกราบเลยโอ้โหกราบงามกราบ หลับหรือนอนจ้าเนี่ย
ตรงนี้นะครับก็คือเราเนี่ยเป็นภาพของสตูดิโอพี่น็อตภาพอะไรก็ตามที่มันเป็นแบบพวกเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยเราจะส่งจากข้างบนเพื่อที่จะเอาไปให้ข้างล่างฉายออกไปในไลฟ์คือต้องบอกว่าเราอ่ะตั้งใจเซตอะไรหลายๆอย่างให้มันลงตัวมากๆแหละ ทั้งเรื่องเสียงทั้งเรื่องภาพอะไรเงี้ยนะแต่พอถึงวันจริงปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะคือแบบงงมากทั้งที่เราทำระบบทุกอย่างเหมือนเดิมแต่สิ่งที่ออกไปเอ๊ะมันไม่เหมือนเดิมได้ไงไม่รู้
มีสิ่งที่แบบให้เราแก้ได้ตลอดทุกวันจริง
ถูกต้องอะไรจะเป็นมันก็เปลี่ยนไปตามเวลาแต่พระเจ้าก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ๆนี่มีตบท้ายด้วยโอ้ย
โอ้เป็นไง
เดี๋ยวมันหล่ออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆนะครับที่ไล่ลำกันนะครับ โอ้โหโอ้โห มาในจังหวะท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
พี่มาตอนที่พวกหนูกำลังมองค่ะ
เรามีการเตรียมตัวในการซ้อมเต้นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
เราเตรียมตัวกันไงคะทุกคน
4 วันค่ะ
4 วันนี้หมายความว่าทั้งค่ายซ้อมแค่4 วัน ทำไมมันน้อยกว่าที่พี่คิดไว้เยอะเลย <laughs> อ๋อมืออาชีพมืออาชีพซ้อมวันเยอะกี่ชั่วโมง
ทั้งวัน
ก็คือ24 ชั่วโมงเนี่ยซ้อมทั้งวันเลยไม่นอนเลย พี่อยากถามนิดนึงในแต่ละเพลงต้องเป็นธีมยังไงอะไรแบบเนี้ย
แต่ละเพลงมันจะมีความหมายของในแต่ละเพลงอยู่แล้วค่ะทุกคนที่จะต้องขึ้นเพลงนั้นก็ต้องตีความหมายของเพลงนั้นออกมาว่าในเพลงนี้เรากล่าวนมัสการพระเจ้ายังไงแล้วจากนั้นเราก็ต้องเข้าใจมันจริงๆแล้วจากนั้นท่าแต่ละท่วงท่าค่ะเราก็ต้องสื่อสารให้ออกไปอย่างเช่นอันนี้พระเจ้าบริสุทธิ์เราก็จะเป็นท่าที่พระเจ้าบริสุทธิ์แต่เพลงไหนที่มันเข้มแข็งท่ามันก็ต้องมีความหนักแน่นเราก็ต้องเก็บลายกันแบบว่าปุ้มปุ้ม
พี่ตุ๊กครับพี่ตุ๊กโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างความรู้สึกปีนี้
ต้องอยากบอกว่าทีมเบื้องหลังเนี่ยพี่น้องถ้าพี่น้องมาเห็นข้างบนเนี่ยน็อตเองก็ทำใช่ไหมมาอยู่เบื้องหลังสายมันโยงกันเยอะมากเลยพี่น้องถ้าพี่น้องมาเห็นเนี่ย
โอ้ปวดหัวมากเลยนะพี่ไหนจะภาพไหนจะเสียงแบบ
จะเสียงมีซูม
รูไหนกดอะไรโอ้เยอะแยะมากจริงๆจริง
ผู้นำด้วยถ้าพี่น้องมาเห็นสายพี่น้องจะงงยิ่งกว่าสายไฟฟ้าข้างนอกอีกนะอยู่ๆเน็ตล่ม คนตกเวที พี่น้องไล่ลำเป็นลมไป ตกเวทีนี่2คนมีดึงปลั๊กไฟอีกอาจารย์ออมกำลังจะพูดพอดี
ดึงปลั๊กไฟเมื่อวาน
ปลั๊กไฟเมื่อวาน พี่น้องชาวค่ายงงพี่น้องนี่คือบรรยากาศในค่ายจริงๆ
พี่ตั้มครับพี่ตั้มสัมภาษณ์นิดนึง
สนุกมากครับก็พระเจ้า ให้เห็นอะไรหลายอย่างเห็นความสามัคคีของพี่น้องเห็นความแบบพร้อมเพรียงกันความร่วมใจกันแม้จะเจออุปสรรคเขาเรียกอะไรนะอุปสรรค
อุปสรรคปัญหาบ้าง
ปัญหาในขณะพูดยังเป็นอุปสรรคเลย
<laughs> จริง
จะทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อเป็นพระพรกับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะครับ
ปีนี้นี่ถือว่าเป็นความตื่นเต้นแล้วก็เป็นเรื่องใหม่มากเลยนะเราไม่เคยทำแล้วก็ทุกคนก็ใหม่กับงานนี้หมดเลย แต่สิ่งที่สำคัญผมเห็นคือว่าพี่น้องที่บ้านเนี่ยตื่นเต้นมาก แล้วก็พี่น้องนี่เก่งมากเลยนะมีเรื่องใหม่ๆสามารถจะติดตามได้ตลอดแล้วก็แชร์กันว่าพระคำพระเจ้าเนี่ยเขาได้รับพระพรไงบ้างก็แชร์โอ้พี่น้องส่งกันมาสนุกมากเลย
กิจกรรมซีลิมปิกนะคะก็ตั้งใจที่จะให้พี่น้องแต่ละคริสตจักรมาทำกิจกรรมร่วมกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ายเป็นค่ายออนไลน์ใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราอยากให้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่อย่างน้อยเราได้สร้างสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
คนทำกราฟิกสดๆเลยนะครับปรับกันสดๆตรงนี้นี่เป็นไงฮะผู้กำกับอยู่เบื้องหลังนะครับผม นี่ผู้อยู่เบื้อง
ผมเป็นพวกคนทำงาน
นี่นะครับเป็นเบสนะครับโดนน้องแวร์ใช้อีกทีนะครับพี่แบงค์เนี่ย
โปรแกรมสตาร์ทโปรแกรมตามสตาร์ทโปรแกรมอีกทีนึง งงไหม ต้องมีสตาร์ทของโปรแกรมของโปรแกรม
เป็นวิทยากรที่ปัจจุบันพระเจ้าอวยพรมากนะครับตอนนี้มีกว่า 1,400,000 ผู้ติดตาม
อาจารย์เอกครับสวัสดีครับ คือค่ายครั้งนี้เข้าใจได้ว่าเป็นค่ายออนไลน์แต่ผมจะบอกว่ายิ่งใหญ่มากเลยและได้ข่าวว่าอาจารย์เป็นประธานจัดงานด้วยใช่ไหม
แค่เสมียนครับ คนช่วยดูแลนะครับช่วยดูแลภาพรวมเท่านั้นเองอาจารย์ออมเป็นประธานนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ายปีนี้นะครับก็เป็นอะไรที่แม้ในความจำกัดเราเจอกันไม่ได้ในหลายสิ่งหลายอย่างแต่ผู้เลี้ยงก็อยากจะให้เราได้รับอาหารฝ่ายวิญญาณอยากได้รับการรื้อฟื้นจากพระเจ้าแล้วก็เลยตั้งใจมากๆในค่ายปีนี้ที่อยากจะเห็นพี่น้องได้รับพระพรแล้วก็แม้จะมีความจำกัดหลายอย่างแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ใหม่ นะครับเราเชื่อว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ปีนี้มันจะไม่ผิดพลาดอีกเลยเพราะเราไม่จัดแบบนี้อีกแล้ว เพิ่งเคยทำกันทุกครั้งแรกทุกคนเลยก็กดผิดกดถูกบ้างรวมทั้งตัวเราด้วย
ผมมาเยอะเลยนะ
ก็หลุดกันเยอะนะครับแต่ว่าน้องๆได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้พัฒนาสิ่งใหม่ปีหน้านะครับเราเจอกันแน่นอนนะครับก็พี่น้องต้องช่วยกันอธิษฐานนะครับถ้าเราไม่มีภาวะโรคระบาดต่างๆก็สามารถไปรวมตัวกันได้แล้วจะยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับจะสมกับการรอคอย3 ปีที่เราไม่ได้เจอกัน นะครับพลาดไม่ได้นะครับถ้ามีวันไหนนะครับพี่น้องไปเจอกันที่นั่นนะครับ
แล้วพบ กันใน ค่ายปี 2022 นะคะพี่น้อง
เหมือนดังต้นไม้ ที่โตและสูงใหญ่ ความรักพระองค์ถูกส่งต่อเรื่อยไป แม้วันเวลา จะพ้นผ่านเท่าไร จะไม่ลืมเลือนสิ่งที่ทรงเรียกในใจ เราจะมุ่งหน้าเพื่อ รับใช้ จนถึงวันทรงรับเราไป พระมหาบัญชา คือหัวใจก้าวเดินไป ตามพระองค์
เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะ มาเจอกันค่ายปีหน้าปี 2022 นะคะ เจอกันค่ะ
ค่ายปีหน้า 2022 เจอกันนะคะ
เราจะมุ่งหน้าเพื่อ รับใช้ จนถึงวันทรงรับเราไป พระมหาบัญชา คือหัวใจ ก้าวเดินไป ตามพระองค์ ก้าวเดินไป ตามพระองค์ ก้าวเดินไป สู่เส้นชัย